ท่านผู้ชมฮะมีข่าวมาแจ้งนะครับในช่วงวันที่ 8 ถึง 12 ธันวาคมนี้ครับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหรือว่ามจรนะฮะมหาวิทยาลัยสงฆ์ของไทยเนี่ยจะจัดงานประสาทปริญญาประจำปี 2564 รายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะฮะติดตามรายละเอียดได้จากพระเทพปวรเมธีรองอธิการบดีฝ่ายบริหารของมจรทีมงานของเราไปสัมภาษณ์พิเศษมาครับเชิญชมครับ
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สถาปนาโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ทรงสถาปนาขึ้นเพื่อให้เป็นไปตามพระราชปณิธาน คือเป็นสถานศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูง และมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้ดำเนินภารกิจตามพระราชปณิธานของล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนา เป็นมหาวิทยาลัยในกำกับรัฐสังกัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ปัจจุบันนี้มหาวิทยาลัยมีส่วนงานที่อยู่ในภูมิภาค เป็นวิทยาเขต 11 แห่ง วิทยาลัยสงฆ์ 26 แห่ง นอกจากนี้ยังมีสถาบันสมทบทั้งในและต่างประเทศรวม 7 แห่ง ปัจจุบันมีนิสิตทุกระดับชั้นจำนวนประมาณ 30,000 รูปคน ในแต่ละปีนั้นมีผู้สำเร็จการศึกษาไม่น้อยกว่า 4,000 รูปคน และในแต่ละปีทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้จัดให้มีพิธีประสาทปริญญาแก่ผู้สำเร็จการศึกษาทุกระดับชั้น ในปีการศึกษา 2564 นี้ มหาวิทยาลัยได้กำหนดให้มีพิธีประสาทปริญญาระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 12 ธันวาคม 2564 รวมเวลา 5 วัน โดยเฉพาะวันที่ 8 วันเริ่มต้น เป็นวันจัดประชุมสัมมนาเชิงวิชาการ ซึ่งเริ่มตั้งแต่ภาคเช้าโดยพระเดชพระคุณพระธรรมปัญญาบดี นายกสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนา ต่อจากนั้นพระเดชพระคุณพระธรรมวชรบัณฑิตอธิการบดี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยปาฐกถาพิเศษ และในภาคบ่ายเป็นการปาฐกถาพิเศษโดยผู้แทนของกระทรวงอว.
จากนั้นมีการเสวนาของผู้ทรงคุณวุฒิเป็นกิจกรรมซึ่งจะมีทั้งในระบบออนไซต์และออนไลน์และมีการถ่ายทอดผ่านช่องทางสื่อสารก็คือทาง MCU TV ทุกท่านสามารถติดตามได้ตลอดระยะเวลาของการประชุมสัมมนาในวันที่ 2 และวันที่ 3 ของการจัดงานก็คือวันที่ 9 และวันที่ 10 ธันวาคมนั้น ได้จัดให้มีการซ้อมรับปริญญาของผู้ที่จะเข้ารับปริญญาทุกระดับชั้น เป็นเวลา 2 วัน ก็คือทั้งระดับปริญญาตรีถึงระดับปริญญาเอก และ จะมีพิธีประสาทปริญญา 2 วันก็คือวันที่ 11 ในภาคบ่ายจะเป็นการประสาทปริญญาสำหรับผู้สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาตรีทุกสาขาวิชา ส่วนในวันที่ 12 จะเป็นพิธีประสาทปริญญาแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับมหาบัณฑิตดุษฎีบัณฑิตและผู้ที่ได้รับปริญญากิตติมศักดิ์และเข็มเกียรติคุณ ทั้ง2 วันนี้ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ได้ ทรง มอบท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ อธิบดีสงฆ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราชทั้ง2 วัน ในการจัดพิธีประสาทปริญญาทั้ง2 วันนั้นเนื่องจากว่าอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยจึงได้ทำเรื่องขออนุญาตจากทางจังหวัดและก็ส่วนงานที่เกี่ยวข้องเพื่อจัดให้มีพิธีประสาทปริญญาดังกล่าว โดยได้มีการประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้แทนของนายอำเภอวังน้อยผู้แทนของ อบต.ตำบลลำไทร และก็ผู้บริหารของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย โดยสรุปก็มีข้อกำหนดร่วมกันว่า สามารถที่จะจัดพิธีประสาทปริญญาได้แต่ว่าให้เป็นไปตามมาตรการและเงื่อนไขที่ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันกำหนด นั่นก็คือว่าผู้ที่จะเข้ารับ ประสาทรับปริญญาบัตรทุกระดับชั้น ซึ่งอนุญาตให้มีผู้ติดตามได้ท่านละ2 ท่าน ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนั้นจะต้องผ่านการรับวัคซีนไม่น้อยกว่า2 เข็ม แล้วก็ในหน้างานนั้นจะมีการตรวจ ATK ก็คือตรวจหาเชื้อโควิดเพื่อความปลอดภัยของทุกภาคส่วนที่มาร่วมกิจกรรม นอกจากนี้ ในที่ประชุมยังกำหนดว่าก็ขอให้ปฏิบัติทุกขั้นตอนให้ปฏิบัติตามมาตรฐานที่ภาครัฐกำหนด ก็คือการเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยปฏิบัติตามกฎเกณฑ์อื่นๆตามที่ภาครัฐกำหนดอย่างเคร่งครัด นี่เป็นแนวทางที่มหาวิทยาลัยได้ประชุมปรึกษาหรือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในส่วนที่มีการเตรียมการของมหาวิทยาลัยนั้นขณะนี้ได้มีการเตรียมการเตรียมความพร้อมทั้งในเรื่องสถานที่ จัดพิธีประสาทปริญญาก็คือที่อาคารมวก 48 พรรษา มหาวชิราลงกรณ์ ซึ่งมีพื้นที่กว้างใหญ่ จุได้ ในห้องประชุม จำนวน 3,000 รูปคน แต่ว่าในสถานการณ์เช่นนี้ ห้องประชุมที่มีขนาดใหญ่ก็ต้องจำกัดผู้อยู่ในห้องประชุมตามสมควรตามที่ภาครัฐได้ให้ข้อแนะนำหรือให้ข้อเสนอแนะ และนอกจากนี้ การเตรียมการในด้านอื่นๆได้ประสานงานกับทุกภาคส่วนว่า เมื่อมีการจัดพิธีประสาทปริญญาเนี่ยเนื่องจากว่าจะมีผู้มาร่วมกิจกรรม ทั้งที่เป็นผู้มีส่วนสนับสนุนในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารบุคลากรที่เกี่ยวข้อง และก็นิสิตทุกบัณฑิตทุกระดับชั้นที่จะมาเข้ารับปริญญา ในพิธีดังกล่าวรวมทั้ง ผู้ติดตามเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด อันนี้เป็นมาตรการที่กำหนดร่วมกันเพราะฉะนั้นในนามของผู้บริหารมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ขอแสดงความยินดี กับบัณฑิตทุกระดับชั้นที่จะเข้ารับ ประสาทปริญญาในพิธีประสาทปริญญาประจำปี 2564 ใน ช่วงดังกล่าวก็คือวันที่ 8 ถึงวันที่ 12 ธันวาคม 2564 ถึงที่จะถึงนี้ และก็ขอฝากว่าทุกภาคส่วนหรือทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมนั้น ต้องปฏิบัติตามมาตรการและกฎเกณฑ์ที่ทางส่วนราชการ ส่วนงานบริหารท้องถิ่นในพื้นที่และมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้กำหนดร่วมกันอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยในการทำกิจกรรมร่วมกันของทั้งของ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะมาร่วมงานต่อไปจึงขออนุโมทนาทุกภาคส่วนไว้ณโอกาสนี้